9 เรื่องที่คุณต้องรู้ ถ้าคุณไม่เคยเข้ายิมเลย แล้วกำลังจะสมัครเข้ายิมครั้งแรก 1ครับ คุณต้องมีเป้าหมายก่อนครับว่าคุณจะเข้ายิมไปเพื่ออะไร หลายคนมากๆนะครับที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะเข้ายิมไปเพื่ออะไรนะมันมักจะเกิดเหตุการณ์นี้ บางครั้งคุณสมัครตามเซลล์คุณสมัครไปแล้วเยอะแยะมาสมัครแบบ3สมัคร1ปี สมัคร 3 เดือนหรือสมัคร 1 เดือนครับเมื่อคุณไม่มีเป้าหมายแล้วคุณไม่รู้จะเข้ายิมไปทำอะไรครับคุณจะเข้าไปเล่นได้เพียงแป๊บเดียวครับอาจจะไม่ถึง 5 ครั้งครับแล้วคุณก็ปล่อยให้ค่ายิมมาลายหายไปกับการที่คุณไม่ได้ไปยิม 2ครับคุณไม่ควรเข้าไปใช้เครื่องด้วยตัวเองถ้าคุณไม่เคยเข้ายิมมาก่อนไม่ว่าจะเป็น free weight หรือ machine หรือเครื่อง cardio ก็ตามเพราะมันอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้เป็นไปได้นะครับควรถามเทรนเนอร์ที่อยู่ประจำยิมดูว่าเครื่องเหล่านี้ใช้ยังไง 3ครับต้องจ้างเทรนเนอร์สัก 2-3 เดือนดูครับโดยให้คิดซะว่าทำยังไงก็ได้ให้ฉันสามารถเล่นทุกอย่างเป็นทั้งหมดอย่างปลอดภัยและถูกวิธี แถมคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วย กลับกันนะครับถ้าคุณเข้าไปเพื่อไปลองผิดลองถูก1ครับคุณอาจจะต้องเสียเวลาครับ2ครับมันอาจจะไม่ปลอดภัย4ครับไม่ใช่เทรนเนอร์ทุกคนจะรู้เรื่องโภชนาการนะครับผมงั้นให้รู้ไว้เลยครับที่เขาไม่รู้โภชนาการไม่ใช่เขาไม่เก่งครับแต่เขาไม่ได้จบมาด้านโภชนาการนะครับเพราะการสอบการเป็นเทรนเนอร์นะครับเขาไม่ได้สอนเรื่องโภชนาการเพราะถ้าเรียนโภชนาการต้องไปเรียนอีกเยอะเลย5ครับถ้าคุณอยากให้ทุกอย่างมันดีขึ้นในการเข้ายิมนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้น แนะนำให้คุณหาความรู้เพิ่มเติมเอง ไม่ว่าจะเรื่องการออกกำลังกายนะเรื่องโภชนาการ เรื่อง weight training เรื่องการ cardio เพราะเมื่อคุณมีความรู้เยอะขึ้นนะครับทุกอย่างมันจะง่ายกับคุณไปหมดเลยครับเวลาคุณเข้ายิม6ครับคุณควรรายงานปัญหาสุขภาพให้กับเทรนเนอร์รู้หรือทางยิมรู้เพราะหลายๆโรคมันอาจจะไม่สามารถ cardio ได้หรือไม่สามารถ cardio หนักได้หรืออาจจะต้อง cardio เบา หรือบางโรคก็ไม่สามารถเล่น weight บางท่าบางตอนได้ หรือบางโรคอาจจะยังไม่สามารถเล่น weight ได้ด้วยซ้ำอาจจะต้องไปหาหมอกายภาพก่อน ฉะนั้นคุณควรรายงานปัญหาสุขภาพโดยละเอียดให้กับเทรนเนอร์ของคุณรู้ 7 ครับถ้าสมมติคุณ weight ที่บ้านมาตลอด แล้วคุณเพิ่งมาเริ่มเข้ายิมแล้วเกิดอาการเขินนะครับหรือกลัวคนจะมองอย่างนั้นอย่างนี้กลัวเขาเอ้ยมองสายตาเขาจะคิดยังไงกับเรานะครับให้รู้ไว้เลยครับให้คิดตามผมไว้เลยนะครับหนึ่งครับคนที่เขามองคุณนะครับเขาไม่ได้มองด้วยความรู้สึกทางด้านลบนะครับส่วนใหญ่เวลาเรามองคนที่เข้ามาเล่นยิมคนเดียวคนที่กำลังพยายามอะไรอยู่รู้สึกว่าเขาเท่มากๆนะครับเฮ้ยเขาเก่งว่ะเฮ้ยเขามาถึงเขาสามารถมาเล่นที่ยิมได้เลยเพราะคุณเล่นที่บ้านคุณมีพื้นฐานอยู่แล้วไม่ต้องกังวลครับไม่ต้องเขินครับเพราะเขามองด้วยความรู้สึกไปทางบวกข้อ2ครับมองว่าคุณสวยไม่ว่าคุณหล่อครับแค่นั้นครับฉะนั้นมั่นใจในตัวเองครับแต่ถ้าคุณเล่นอยู่แล้วคุณไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ทำอยู่มันถูกไหมทางที่ดีครับจ้างเทรนเนอร์ก็ดีนะครับ8ครับคุณต้องรู้มารยาทในยิมหรือกฎของยิมนั้นๆนะครับแต่ละที่มีกฎไม่เหมือนกันแต่จะมีมารยาทโดยทั่วไปในการเข้ายิมอย่างเช่นเขาจะมักไม่ให้ใส่รองเท้าแตะ <coughs> นะครับใส่รองเท้าผ้าใบการแต่งกายต้องถูกต้องไม่ใช่ใส่ <coughs> เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนเข้ามาเล่นหรือแล้วแต่ที่นะครับบางที่เขาก็ห้ามถอดเสื้อเวลาเล่น weight เสร็จก็เก็บ weight เข้าที่ด้วยเวลาเล่น weight เสร็จเห็นเรามีเหงื่อเราก็ต้องเช็ดเบาะทุกครั้งมันเป็นมารยาททั่วไปอย่างน้อยคุณก็ต้องรู้เรื่องนี้ไว้9ครับถ้าสมมติระหว่างคุณเล่น weight อยู่ในยิมหรือออกกำลังกายอยู่ในยิมแล้วเกิดบาดเจ็บนะครับให้รู้ไว้เลยว่าอันนั้นอันตรายและเป็นไปได้ควรเรียกเทรนเนอร์อย่ายืดเด็ดขาดมันอาจจะอักเสบหรือว่าเกิดอาการฉีกขาดได้นะครับให้ประคบเย็นแล้วก็ไปหาหมอเว้นแต่ว่าไอสิ่งที่อาการปวดอาการเจ็บของคุณมันเกิดขึ้นหลังจากที่คุณ weight จบไปแล้วประมาณ 24ถึง48 ชั่วโมงอันนั้นอาจเป็นอาการ DOMS ทั่วไปปกติ ของคนที่เล่นเวทเพราะมันเกิดจากการไม่ชินจากที่คุณไม่เคยเล่นเวทเลยแล้วเข้ามาออกกำลังกายแบบ weight training ครั้งแรกก็อย่าลืมไปติดตามความรู้เพิ่มเติมได้ที่เพจบางบอย Official หรือ TikTok ช่องบางบอยนะครับขอบคุณครับ